มีคนถามผมว่าพี่ครับทำไมช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย เอาจริงๆนะครับผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกเพราะทุกครั้งที่มีคอนเทนต์ผมมักจะเสพข่าวจากใน TikTok แต่นี่ทุกวันนี้เลื่อนไปกี่ครั้งก็เจอแต่ข่าวน้องพร จะกดเลื่อนผ่านเลื่อนผ่านเดี๋ยวแม่งก็เจอแต่ข่าวน้องพร จนประสาทกูจะแดกอยู่แล้วเนี่ย มันเลยทำให้ผมคิดคอนเทนต์ออกครับ ว่าถ้าน้องพรไม่ต้องจำคุก หรือไม่ต้องเข้าไปติดคุก ผมว่าจะไปกราบสักการะ หรือนับถือน้องพรเป็นอาจารย์แม่งเลย ใครที่ชอบมาทางสายนี้ สายสนงสายเสน่ห์อะไรก็แล้วแต่ไอ้ที่มึงไปกราบไหว้ของปลอมทั้งนั้นแหละ นี่มึงมาไหว้น้องพรนี่ มีการกระทำเห็นเห็นสับรางโคตรเก่ง พอถ้าเป็นหมูสับละเอียดโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องบดเลยนะ บางทีก็ได้แต่ตั้งคำถามในใจ ว่าน้องพรคนสวยเนี่ยเขาไม่มีรอบเดือนหรือไงเขาไม่มีรอบเดือนหรือไง เล่นวนเวียนกันมาตลอดทั้งเดือน หรือว่าน้องพรเขาเป็นพระที่เพิ่งสึก3คนและชอบใช้ลิ้นวะ อ้าวงงกันเดพระที่เพิ่งสึก3คนชอบใช้ลิ้นคืออะไร ก็ทิศทีเลียไงเพราะพระที่เพิ่งสึกเขาเรียกว่าไอทิศมีจำนวน3คนภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าที ส่วนไอที่ชอบใช้ลิ้นก็เลีย มันก็เลยรวมกันเป็นทิศทีเลีย อะไรของกูวะเนี่ย แต่ผมก็อยากจะมีอะไรแนะนำแฟนทุกคนของคุณน้องพรนะครับว่าไปตรวจเลือดบ้าง เพราะการใช้สิ่งของร่วมกัน เราไม่สามารถรับรู้ได้เลย ว่าต่างที่มาที่ไปที่มาใช้สิ่งของเดียวกัน เขาเป็นโรคอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นความหวังดีจากผมครับ ผมไม่ได้มาซ้ำเติมเขานะครับ แต่ไม่อยากให้การกระทำของคนคนหนึ่งทำให้คนคนดีคนหนึ่งต้องจากโลกนี้ไป เพราะความไม่รู้จักพอของคนคนหนึ่งและส่วนคนบนรถที่อยู่ร่วมกันกับบนรถไอกิจแล้วไปพาเหยื่อขึ้นรถ พวกคุณอาจจะมีแค่ส่วนเกี่ยวข้องในการพาเหยื่อขึ้นรถ และก็ปฏิเสธว่าไม่ได้อยู่ตอนที่เอกิจสังหาร ใช่ครับ คุณอาจจะไม่ได้อยู่ตอนที่เอกิจสังหาร แต่พวกคุณบนรถคือส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นทำให้เหยื่อต้องมาเสียชีวิตในเวลาต่อมา เพราะการที่คุณขึ้นรถมาไกลกิจด้วย และการกระทำในตอนนั้น รู้ว่ามันไม่เหมาะสม ควรปฏิเสธการกระทำตั้งแต่ตอนนั้น ไม่ได้มาบอกว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของเหยื่อ เพราะนั่นมันคือการกระทำที่ลงมือเรียบร้อยแล้ว อย่างน้อยคดีนี้ก็ทำให้นางวันทองและนางโมลาดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ และก็ไม่อยากให้สังคมไปว่าอะไรตัวน้องพรมากนะครับ เพราะเขาเกิดมาเพื่อเป็นตำนาน ขอบคุณนะน้องพรที่มาทำให้นางวันทองและนางโมลาถูกลืมเพราะคุณ